อ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเดี๋ยวจะกี่ทุ่มแล้วก็ไม่รู้ เออมืดมาก ตอนนี้ในห้องไม่ได้เปิดไฟนะ แต่กำลังคุยกับที่รักอยู่นี่ คุยอีกเครื่องหนึ่ง ดูไม่เห็นหรอก นี่เห็นปะเอ้ย เบอร์เบอร์ไม่เห็น ไม่ให้เห็นเบอร์ เออ นะอาที่รักส่งเสียงหน่อย
สวัสดีครับ
เออ ได้ยินเปล่าเสียงยังหล่อ เออ
ต่อแค่เสียงแล้วดิ
<laughs> หล่อแต่จริงก็หล่อน่ารักมาก จริงๆว่ะน่ารักจัดผู้ชายอะไรแบบ <laughs> น่ารักขนาดเนี้ยอเมริจะบอกเพื่อนๆไหม
ไม่มีครับลูกผมเฟกครับ
<laughs> เดี๋ยวจะแท็กไปให้ที่รักนะ
จ้า
ก็วันนี้ทะเลาะกันหนักหนาพอสมควรเลย อืมแต่ก็ไม่ถึงขั้นขนาดแบบด่าทอหรือว่าขึ้นเสียงดังๆ เพราะเราโตกันแล้วเนาะที่รักเนาะ
ครับ
อืมคุยด้วยเหตุผล ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่อะ <laughs> ก็แล้วก็เข้าใจกันได้ดีนะคะ ก็มาบอกแค่นี้แหละ รักนะคะที่รักค่ะ
จุ๊บ
อ้าวไม่บอกรักเหมือนกันเหรอ
ครับรับเหมือนกันครับ
อ้าวเหรอให้จริงดิ
<laughs>
<laughs> เมียจะบอกอีกปะ
ไม่มีแล้ว
ให้คนอื่นเป็นพยานหน่อยดิ
เป็นไงอะ
เต็งที่เคยพูดอะไรกับเขาไว้เยอะแยะเลยอะ
<laughs> เอาแบบไหนดีอะมันก็เขินนิดนึงแม่
เอาเตงก็พูดสิแบบเออจากปากตัวเองนะนี่เขาไม่ได้บังคับอะไรนะ
แม่
ก็แบบให้คนอื่นรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยนะ
แบบไหนดีอะอันนี้ผมเลิกเฮียนะครับ
อ่ะเลยเฮียแล้วครับได้ยินปะอะไรได้อีก
มีแฟนคนเดียวครับ
มีแฟนคนเดียวครับ ได้ยินปะได้ยินปะได้ยินไหมเดี๋ยวแท็กให้เลยนะเดี๋ยวแท็กให้ในเฟซเลย อ่ะอะไรอีก
รักมากครับ
รักมากครับอ่ะอะไรอีก
มีคนเดียวนะครับไปยังวะไปยัง
ฮะ
พูดไปยัง
มีคนเดียวนะครับ
พอแล้ว
<laughs> โอเคโอเคไปแล้วบ๊ายบายนอนกันได้แล้วนะคะทุกคน
<laughs>